ถ้าน้องๆเบื่อการตกปลานิลแถวบ้าน วันนี้พี่ทอมจะพาไปตกปลาช่อนอเมซอนหรือปลาอาราไพมาแห่งลุ่มแม่น้ำอเมซอน ปลาช่อนอเมซอนถ้าโตเต็มที่จะมีความยาว 4.5 เมตร แล้วก็มีน้ำหนักถึง 400 กิโลกรัมเลยทีเดียว การที่เราจะตกปลาช่อนอเมซอนได้ เราต้องมีทักษะแล้วก็ความพร้อมของอุปกรณ์ และที่สำคัญเราจะต้องมีคนท้องที่นำทางเราไปตรงจุดที่มีปลาช่อนอเมซอนอยู่ ถ้าไม่มีคนท้องถิ่น หรือคนที่ชำนาญการ ก็ยากที่จะตามหาตัวมันเจอ ในคลิปเป็นนักตกปลาระดับโลกที่ได้จ้างพรานท้องถิ่น ให้นำทางมาล่าเจ้าปลาช่อนอเมซอน และแล้วความเหนื่อยและความตั้งใจของเขาก็ประสบผลสำเร็จ มีปลาช่อนอเมซอนได้กินเหยื่อของเขา การต่อสู้ของเขากับปลาช่อนอเมซอนก็กินเวลาไปหลายสิบนาที และด้วยความเป็นมืออาชีพระดับโลกของเขา ก็สามารถเอาปลาช่อนอเมซอนขึ้นมาได้ และเขาก็ไม่ได้นำปลาช่อนไปกินแต่อย่างใด เขาแค่ตกเพื่อการกีฬาเท่านั้น พอได้เจ้าปลาช่อนอเมซอนมาชื่นชมแล้ว เขาก็ได้ปล่อยมันไป ถ้าพี่ทอมตกได้ปลาตัวขนาดนี้ คิดว่าอาหลังคงยอกไปอีกหลายวันเลยทีเดียวเชียว